5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันแอมสุภารัตน์สาราช
ผมชิวณัฐพลถวันธรรมนะครับ
ดิฉันจุ๊บแจงจีรวรรณภูณเพิ่มสิริค่ะ
นิเทศศาสตร์ เอกวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏปี 2 จะมานำเสนอสารคดี
ที่นี่ราชภัฏพระนครนะครับ จะนำเสนอในแบบสบายสไตล์ราชภัฏพระนครนะครับ
เป็นการนำเสนอเรื่องราวความคิดเห็นต่างๆ เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ ว่าทำไมเขาถึงมาพักผ่อนตรงนั้นทำไมยามว่างๆเนี่ยเขาถึงมาอยู่ตรงจุดนั้น อะไรเป็นจุดดึงดูดเป็นจุดสนใจสำหรับนักศึกษานะคะ ว่าทำไมเขาถึงอยู่ตรงนั้นค่ะ
เป็นซุ้มเป็นกลุ่มต่างๆนะครับผม แล้วก็จะนำเสนอในสบายสไตล์ราชภัฏพระนครนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมนะคะมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะซึ่งภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครแห่งนี้นะคะ จะมีมุมสวยๆมุมสวยๆเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่านักศึกษาเนี่ยเริ่มเดินกันเข้ามาแล้วนะคะ บริเวณที่ฉันอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหอพักค่ะ แล้วก็จะมีบ่อเต่าเนี่ย มีเต่าอาศัยอยู่บริเวณรอบๆนี้ด้วยค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าสถานที่พักผ่อนของนักศึกษาเนี่ยอยู่กันตรงไหนบ้างไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมอยู่หน้าตึก20แล้วค่ะภายในอาคารนี้นะคะก็จะมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทีวีมาให้ดูกันตอนนี้นะคะนักศึกษาก็เดินเข้ากันใต้ตึกกันเยอะแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือเป็นบริเวณบรรยากาศโดยรอบใต้ตึก 20 นะคะ ก็จะเห็นว่ามีนักศึกษาเนี่ยมานั่งพักผ่อนกันเราไปสัมภาษณ์นักศึกษากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ทำไมถึงมาเลือกนั่งที่มุมนี้คะ
ก็เพราะสถานที่ตรงนี้นะครับถ่ายเทดีสะดวกแก่การทำงานของนักศึกษามากเลยครับ
ค่ะแล้วอะไรเป็นจุดดึงดูดของที่จะมานั่งพักผ่อนแถวนี้คะ
ตัวผมเองก็คงน่าจะคิดว่าคงจะเป็นมีทีวีเครื่องโทรศัพท์แล้วก็โต๊ะนั่งที่พร้อมสะดวกในการทำงานครับเหมาะแก่นักศึกษาในการทำงานมากครับ
ค่ะแล้ว มานั่งที่นี่บ่อยไหมคะ
โอ้ส่วนมากผมก็ชอบนั่งที่อยู่แล้วครับเพราะเป็นคนที่ชอบทำงานที่บ่อยมากแล้วโต๊ะก็จะกว้างมากเหมาะสำหรับการ ทำงานในโน้ตบุ๊กบ้างแชทบ้างหรือการรวบรวมรายงานต่างๆครับ
แสดงว่าที่นี่ก็มีไวเลสใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีไว้
ใช้บ่อยไหมคะ
โอ้ก็ถือว่าบ่อยครับว่างๆก็จะเอาโน้ตบุ๊กมากางแล้วก็ทำงานแถวนี้บ่อยครับ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งนะคะของนักศึกษาที่มานั่งพักผ่อนอยู่ใต้ตึกนี้นะคะ
นอกจากใต้อาคาร 20 แล้วนะคะ ยังมีสถานที่ที่เป็นมุมพักผ่อนภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ส่วนที่ดิฉันยืนอยู่ตอนนี้ก็คือบริเวณหน้าไอทีนะคะ เป็นสถานที่ที่มีนักศึกษามา ใช้อินเทอร์เน็ตกันนะคะ ตามเข้ามากันเลยดีกว่าค่ะ แล้วนอกจากบริเวณนี้แล้วนะคะ ยังมีร้านสเต็กซึ่งอยู่หน้าไอทีอีกนะคะ เราตามไปดูกันเลยดีกว่า นี่คือร้านสเต็กนะคะที่อยู่บริเวณหน้าไอทีค่ะ นี่คือเมนูอาหารของร้านนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับก็อยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครบริเวณเรือนไทยนะครับ เป็นมุมที่เงียบสงบที่สุดเหมาะสำหรับการพักผ่อนนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นไทยนะครับ แล้วก็มีน้ำตกมีธรรมชาติต่างๆ เป็นมุมพักผ่อนที่ดีที่สุดเลยครับ ตอนนี้ได้ออกมาจากเรือนไทยแล้วครับ ตอนนี้ยืนอยู่หน้าบริเวณหน้าตึก 15 นะครับ แล้วผมก็จะพาไปดูมุมที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวพระนครอีกมุมหนึ่งครับไปเลยครับ ครับและตอนนี้ได้มายืนอยู่หน้าศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นร้านกาแฟ coffee shop นะครับ แล้วก็จะมีมุมพักผ่อนหย่อนใจของชาวพระนครนะครับ ผมแล้วก็ร้านหนังสือแห่งนี้สามารถไปเลือกซื้อหนังสืออ่านได้ แล้วก็จะมีอินเทอร์เน็ตให้เล่นชั่วโมงละ 20 บาทครับผมแล้วก็ มุมนี้ครับเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจมุมหนึ่งที่ดีที่สุดครับ ครับและทั้งหมดที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับก็คือมุมต่างๆ ที่สามารถพักผ่อนหย่อนใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ บางมุมก็มีเสียงของความหัวเราะมีเสียงกลิ่นอายของความ เป็นไทยนะครับ ผม แล้วก็นำเสนอในรูปแบบของสบายๆตามสไตล์ราชภัฏพระนครนะครับ ผมและวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร